ครับเรากำลังเดินทางไปหุบเขาสิสุนะฮะ ห่างจากนี่ เก้าสิบ กิโลเมตร วันนี้วันที่ สิบแปด ธันวาคม อุณหภูมิเฉลี่ยเช้านี้ก็ลบสองครับ แต่เราใส่ลอนจอนซะสบาย ห้องพักดีมาก ฮีเตอร์ดีมากครับ เราพักอยู่ห้องหมายเลข หนึ่งศูนย์หก
ਪਹਿਲਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਟਨਲ ਤੇ
โรงแรมจำชื่อยากครับเป็นชื่ออินเดีย
ਥੋੜੇ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ
แต่จำได้มี star star สักอย่าง
ਕੱਚੀ ਹੁਣ ਕਹਿੰਦਾ
พักอยู่ห้องหนึ่งศูนย์หกนะฮีเตอร์ดีมาก โรงแรมจำชื่อยากครับ เป็นภาษาอินเดีย แต่จัดว่าโรงแรมดี น่าจะดีที่สุดในย่านนี้นะครับ
ਹੁਣ ਸਾਡੇ
นี่เรากำลังมุ่งหน้าไปเทือกเขาสิสุสุ
ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਜਿਹੜਾ
จะเป็นจุดไฮไลท์ของการชมวิวทิวทัศน์ของเทือกเขาหรือหุบเขา
ਲੜਦੇ ਰਹੇ
มานาลี
ਬੜੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਸੀ।
เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงมากของอินเดียแถบนี้ และเป็นเมืองที่เป็น
ਉਹ ਲਾਗੇ ਕੋਈ ਹੋਟਲ
สถานที่ตากอากาศ
ਜਿਹੜਾ ਸਾਹਮਣਾ
ของชาวอินเดียนะครับ
ਮੈਂ ਰਾਤੀ ਜਦੋਂ ਜਾਣ ਡਿਆ
ผู้คนที่เนี่ยอัธยาศัยดีครับ
ਬੜਾ ਉੱਚੀ ਉੱਚੀ
ชอบมาขอถ่ายรูป แล้วก็ชอบมาถามว่าเรามาจากประเทศไหน เพราะเห็นว่าพวกเราหน้าตาแปลกๆที่เขาไม่ค่อยเคยเห็น เขาคงนึกว่าเรามาจากต่างดาวหรือเปล่า เราก็รีบบอกเลยว่า Thailand Thailand ตามด้วย Bangkok Bangkok เพราะส่วนใหญ่
ਸਾਲਾ ਚੌਥਾ ਜਦੋਂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਨਾ
เขาจะรู้จักพัทยากับ Bangkok มากกว่าไทยแลนด์ครับ
ਰੱਜ ਕੇ ਖਾਧੀ
เทือกเขาข้างบนเป็นเทือกเขาหิมาลัย
ਆਹੋ
ที่ล้อมรอบเมืองนี้ เมืองนี้เหมือนกับอยู่ในหุบเขานะครับ มีเทือกเขาหิมาลัยล้อมรอบ แต่เป็นเทือกเขาหิมาลัยที่อยู่ไกลออกไป
ਦੋਵੇਂ ਫੱਕ ਕੇ ਸੁੱਤੇ ਆ।
ไม่ใกล้เหมือนกับปากีสถานหรือเล การปลูกบ้านก็ปลูกบนเขาก็มีนะในที่สูง
ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਵਾਲੀ ਵੀ ਠੰਡ ਬੜੀ, ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਆਇਆ ਵਾਂ।
คณะเราเช้านี้นะครับ สดใสกันทุกคนนะครับ
ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਇੱਕੋ ਜਿਹਾ ਰਹਿੰਦਾ ਠੰਡ।
ไออีไม่มาเหรอ ไม่มาเหรอ
ਠੰਡ ਦਾ
สงสัยซดเบียร์คนเดียวในห้องแน่เลย
ਕੰਬਲ ਲੈ ਲੈਣਾ ਬਸ।
พี่นิวัฒน์น่าจะไปอยู่เป็นเพื่อนเขาหน่อยนะ
ਮਾਰਚ ਵਾਲੀ ਠੰਡ ਰਹਿਣੀ ਦੋ ਮਹੀਨੇ ਤੇ ਜਾਣਾ ਤੇ ਉਹ ਵਿੰਡ ਸ਼ੀਟਰ ਜੀ ਪਾ ਲਓ ਮਾੜੀ ਜੀ। ਉਦਾਂ ਵੀ ਚਾਹੇ ਸਾਰਾ ਸਾਲ ਵੀ ਮੌਸਮ ਜਿਹੜਾ ਦੁਪਹਿਰੀ ਗਰਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਵਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ, ਦੁਪਹਿਰੀ ਵੀ ਤੀਹ ਬੱਤੀ ਤੱਕ ਜਾਂਦਾ ਬਸ, ਬੱਤੀ ਤੇਤੀ ਚੱਲ ਜੂਗਾ। ਵਧੀਆ ਰਹਿੰਦਾ। ਹਾਂ, ਸਵੇਰੇ ਸ਼ਾਮੀ ਐਂ ਠੰਡਾ ਪੱਚੀ ਛੱਬੀ ਪੱਚੀ ਛੱਬੀ। ਛਾਵੇਂ ਬਹਿ ਜਾਓ ਕਿਸੇ ਵੇਲੇ ਠੰਡ ਲੱਗਣਾ।
เนี่ยสภาพตัวเมืองของมานาลีนะครับ ผมชอบเรียกเป็นวนาลีนะครับ เหมือนละครเรื่องหนึ่งที่คุณป๋อณัฐวุฒิเคยเล่นนะครับ วนาลีก็ชื่อเพลงของหม่อมถนัดศรีเคยแต่งไว้นะครับ
ਲੱਗਦਾ ਤੇ ਸਾਢੇ ਸੱਤ ਵਜੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏਗਾ ਸਿਆਲ।
ਅੱਠ ਵਜੇ ਤੱਕ ਕਹਿੰਦਾ।
ਆਹ ਟਾਈਮ।
ਨਾਲੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਕਵਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਾਉਣਾ, ਸਿੱਧਾ ਜਾਣਾ ਹੀ ਹੋਟਲ ਹੀ ਜਾਣਾ।
รถหนาแน่นเดียวนะขนาดเช้านี้นะครับรถเยอะ เมื่อคืนเข้ามาก็โอ้โหติดสาหัสสากรรจ์นะครับ ห่างจากที่พักแค่ หนึ่ง กิโลใช้เวลาเดินทางเกือบ ยี่สิบ นาที ทำให้เราถึงช้าพอสมควร ไปถึงพักผ่อนสักพักก็ลงมาทานข้าวเย็นแล้วก็ได้พักผ่อนกันอย่างเต็มที่ในคืนวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ สิบแปด ที่เราจะเดินทางเที่ยวจุดสำคัญต่างๆของเมืองมะนาลี ติดตามชมในตอนต่อไปได้ครับ